สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะมีข่าวดีมาบอกนะครับ ใครดูคลิปนี้มา อันลดให้ 40,000 ครับ เฉพาะภายในคลิปนี้เท่านั้น แต่เป็นตัวรถคันนี้น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอน คลิปนี้ครับ อันลากและก็โอบอุ้มเจ้าตัว MITSUBISHI TRITON 2.4 Clean Mileage ดีเซล GT Premium ตัวเกียร์กระปุกขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ ตัว MITSUBISHI TRITON เนี่ย เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มีฟังก์ชันในการใช้งาน ยกนิ้วโป้งให้ นิ้วโป้งของอันตรงนี้คืออะไร พี่ๆน่าจะรู้กันได้นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี 18.19 อย่างที่บอกครับมันเป็นตัวรถกระบะแบรนด์แรกๆ ถ้าเกิดติดตลาดนะฮะอีซูโตโยต้านาวาร่าและก็ MITSUBISHI TRITON เพราะว่าเชฟโรเล็กนี่มันคือเราตัดออกไปแล้ว แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวฟอร์ดเรนเจอร์แต่เรานับกันแบบง่ายๆนะครับ เอาคือในพวกแบบอย่าง ไซส์ในพวกแบบ Japan หรือว่ารถในค่ายญี่ปุ่นไททันจะเป็นตัวรุ่นแรกที่มีการ minor change ก่อนชาวบ้านเขา แต่เพิ่มออปชั่นที่น่าเหลือเชื่อมาให้ และไม่ควรมีใส่กับตัวรถกระบะมาให้ เดี๋ยวมีอะไรบ้างอันจะอธิบายแล้วก็แนะนำให้สำหรับคนที่ทราบแล้ว และถ้าเกิดบางขั้นทราบแล้ว แต่ว่ายังใช้งานไม่เป็นหรือว่ายังเล่นไม่เป็น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันเพิ่มเติมตรงนี้ให้ไม่ต้องเป็นห่วง ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์นะฮะมันจะออกเหลื่อมล้ำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดพอเวลาโดนแดดเนี่ยจะออกแบบขาวๆหน่อย แต่เป็นขาวในแนวขาว silver นะฮะหรือว่าขาว metallic นะครับ ส่วนสำหรับอย่างคันนี้เป็นตัวสีบรอนซ์นะฮะรถสีเดิมโรงงาน รถโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งใครดูคลิปนี้มาอันลดให้ 40,000 นะฮะก็จะเป็นการออกแบบตัวหน้าใหม่ Dynamic Aero นะครับการต้านลมที่ดีขึ้น และเป็นตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะตัดด้วยโครเมียมตรงตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวาโอ้โหตรงนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวสีกระจังหน้าเนี่ย ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่โลโก้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโครเมียมนะฮะแต่เขามีการ wrap สติกเกอร์สีแดงมา อันนี้มันก็จะมีรอยถลอกของตัวสติกเกอร์หน่อยนึงแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวจะลอกให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะถามว่าถ้าเกิด wrap สติกเกอร์มาแบบนี้เนี่ยโครเมียมมันจะมีเป็นคราบมีเป็นรอยมีเป็นนู่นมีเป็นนั่นอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าเสียหายหรือเปล่าเดี๋ยวเงี้ยอันจัดการขัดตัวทรงตัวสีอะไรพวกนี้ให้กับผู้ลูกค้าเองไม่ต้องเป็นห่วง อีกหนึ่งจุดนะนี่แม่งโคตรหล่อเลยไฟหน้าอย่างระดับสปาร์ตันนะฮะเพราะว่าอะไรครับตัว Daytime Running Light มีติดไททันเนี่ยจะเด่นในเรื่องของ Xenon Projector มาก เพราะว่าอะไรครับในยามวิกาลหรือว่าในยามกลางคืนเนี่ย สวยมากจริงยอมรับเลยนะฮะฟอร์จูนเนี่ยถามว่าสวยไหมสวยนะครับแต่มันจะออกแบบ กระทบสายตากับคนอื่นมากจนเกินไปแต่ถ้าเกิดอย่างซีนอนของไททันเนี่ยสวยมาก smooth กับดวงตาเราด้วยแล้วก็รายละเอียดอ่อนกับดวงตาเราด้วยนี่ถือว่าดีนะครับไม่ได้สว่างแบบหาเรื่องอะไรแบบนั้นนะคือมันไม่ใช่แล้วก็ตัดหมอกก็มีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว GT Premium เนี่ยนี่คือตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อของเกียร์กระปุกนะฮะเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ หลายๆท่านยังมีนะฮะคิดว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง 2.5 นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ มันเป็นตัวเครื่อง 2.4 นะครับ Mitsubishi เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรถกระบะหรือว่ารถเก๋งจะเอาเทคโนโลยีของไมเวกดีเซล เข้ามาใส่ด้วยค่อนข้างที่จะหลายรุ่นพอสมควรแต่การที่เอาไมเวกเข้ามาใส่เนี่ยถามว่าดีไหมดีมากนะครับ Clean MIVEC ดีเซลนี่สำหรับภาษาทางการเนี่ยมันคืออะไร มันคือการเอาเทคโนโลยี ใหม่ล่าสุดหรือว่าตัวจุดเด่นของไททัน เอามาใส่หรือว่าตัวจุดเด่นของ Mitsubishi เอามาใส่กับตัวรถในรุ่นต่างๆนั่นเองซึ่ง ความประหยัดมีแน่นอนและ 2.4 เนี่ยไมเวกดีเซลเนี่ยคือมันสามารถรีดกำลังแรงม้าแรงบิดได้ค่อนข้างที่เยอะมากทำไมมิตซูถึงไม่มี 2.8 ล่ะครับทำไมถึงมิตซูไม่มี 3.2 เหมือนอย่างช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าแค่นี้ถือว่ามันรีดออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วและเขามีแนวคิดของวิศวกรรมดูซิว่าเฮ้ยแค่นี้สำหรับในกลุ่มผู้บริโภคคือแม่งพอใช้งานและไม่ต้องอะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ VG Turbo นะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม ส่วนสำหรับอย่างตัวห้องเครื่องนี่นะฮะตัวหม้อลมเบรกสวยใหม่กริบเลยนะครับ กล่อง ABS นะฮะกงกองเทอร์โบสนิมไม่มีนะฮะสวยใหม่กริบเลยเหล็กก็คือเหล็กนะครับสภาพค่อนข้างที่จะเอี่ยมมากปี 19 ปีนี้ปี 2022 19 20 21 22 รถอายุ 3 ปีด้วยกันน่าใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว All New แบบนี้สติ๊กเกอร์มกอยู่ตรงตัวฝากระโปรงแล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเหลืองใหม่ขอบอย่างสวยไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกนะครับเดี๋ยวอันจะสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ ให้กับลูกค้าและก็ พี่ๆทุกท่านได้ฟังกันนิดหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะฮะ จริงๆเนี่ยไททันเนี่ยอันต้องขอโทษอย่างหนึ่งนะอันลืมเอาไอ้นี่มานะครับก็คือจะเป็นตัว SD card หรือว่าเป็นตัว map card อันลืมเอามานะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันจะมีตามมาแน่นอนหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยเพราะว่า map card ตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็ตามนะฮะราคาแค่ map card ตัวเล็กๆเนี่ยแพงมากนะครับ 3,000 ถึง 4,000 เลยนะเพราะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะมีการ safety หรือว่าถอดเก็บไว้อันลืมหยิบมาต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับเสียงตัวเครื่องนะฮะไม่มีเสียงผิดเพี้ยนผิดแปลกไปจากตัวปกติ สายพานนะครับไม่มีเสียงอะไรวุ่นวายนะฮะกกแกกกแกกอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบแบตเตอรี่ใสกิ๊กเลยนะครับเป็นตัวของ 3K นะครับแล้วก็พวกแบบอย่าง left right L R ทุกอย่างอยู่ครบจุดวงกลมตัวรอยเม็ดอาร์ตตะเข็บด้านในนะฮะสวยงามนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงด้วยเช่นเดียวกันไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวกำลังอัดกันสักนิดหนึ่งครับอันจะดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมานะ ไททันเนี่ยเราต้องมาดูกันเลยนะฮะว่ากำลังอัดจะมีปัญหาหรือไม่ ถ้าเกิดยังอันดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมานะครับ กำลังอัดมันเสียนะมันจะมีการเสียน้อยเสียปานกลางแล้วก็เสียมาก ถ้าเกิดยังเสียน้อยเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวเศษน้ำมันเล็กๆน้อยๆกระเด็นขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดเสียมากเนี่ยทั้งเศษน้ำมันด้วยแล้วก็พวกแบบอย่าง ควันสีขาวเหมือนเราปิ้งไก่ปิ้งหมูขายนะฮะเป็นแบบนั้นเลยแต่ว่าตรงนี้ถือว่าไม่มีนะครับแห้งๆเลยกำลังอัดของตัวรถถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างก้านข้อเหวี่ยงนะฮะแคมชาร์ปหรือว่าอย่างพวกนี้ทุกอย่างสำคัญทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยถามว่าอันจะรู้ตรงนี้ทั้งหมดได้ยังไงว่าตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆมันไม่มีตัวคราบน้ำมันเครื่องซึมเพราะว่าอันดูตอนที่รถล้างนะครับตอนที่เวลาเราล้างเนี่ยคือเราจะถอดออกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับหรือว่ากล่องนู่นกล่องนั่นกล่องนี่ตัวปั๊มน้ำมันก็เราก็ถอดนะฮะแล้วก็พวกแบบอย่างหม้อกรองอะไรพวกนี้เราก็ถอดออกหมดนะครับเพราะเราจะได้มีสิทธิ์ในช่วงเวลาตรงนั้นในการเช็ครายละเอียดของตัวเครื่องตามจุดต่างๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาแบตเตอรี่ออกเนี่ยแผงตัวด้านข้างเนี่ยคือมันจะเห็นกันแบบชัดเจนแต่ตรงนี้คือเราล้างเสร็จแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่มาใส่เหมือนเดิมเพื่อที่ว่าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าได้ฟังเสียงตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะเป็นเหตุผลที่เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่ดูรถไม่เป็นก็เป็นเจ้าของไททันคันนี้ได้การตัดสินใจในการซื้อตัวรถในราคา 500,000 อัพสักคันหนึ่งไม่ต้องห่วงนะฮะคุณเอาเงินแท้มาคุณก็ต้องได้รถแท้และเป็นรถตัวรถที่ดีด้วยคราวนี้เนี่ยจะพามาดูด้านข้างกันบ้างครับตัวขัดสีนะส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อไว้ให้เลยเป็นตัวสีดำด้านแล้วก็ตัวหมุดคิ้วก็จะเป็นสีเงินนะครับคราวนี้เนี่ยตัวด้านหน้าถือว่าสวยมากคิ้วซุ้มล้อเนี่ยมันจะมี2แบบด้วยกันก็คือลากตีโค้งกับตัวโป่งซุ้มล้อแล้วก็เป็นเหลี่ยมลากยาวมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นตัวโค้งหรือว่าครึ่งวงกลมนะฮะจะเป็นตัวครึ่งวงกลม แล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะแม็กตรงนี้ก็เบิกให้ใหม่นะเป็นลายคล้ายๆกับพวกแบบไฟท้ายแลมโบตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ16นะฮะแล้วก็ยางโอตานินะครับ265 70 R16 นะฮะเป็นตัวปี 2022 นะฮะแม็กลายนี้4วงยางลายนี้4เส้นเบิกให้ใหม่ทั้งหมดทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะพวกแบบอย่างช่วงล่างโช้คหัวน็อตโช้คนะครับลูกหมากปีกนกนะฮะทุกอย่างปกติทั้งหมดนะครับไม่มีแบบยางขาดโช้คตรงโช้คแตกโช้ครั่วโช้คซึมอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะแล้วก็ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวจะเป็นตัวหลอดแบบ LED เส้นด้านข้างตัวรถนูนคมเห็นอย่างชัดเจนนะฮะเรามองด้วยตาเปล่าก็สามารถสังเกตได้นะครับนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะเพราะว่าเราจะสังเกตทั้งตัวด้านซ้ายมือหรือว่าด้านขวามือก็ได้ด้านซ้ายเป็นแบบนี้ด้านขวาก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ step ถัดมาก็จะเป็นตัวเสา A คู่หน้านะครับเสา A คู่หน้าแล้วก็จะเป็นตัวเสากลางถ้าเกิดอย่างตัว body ด้านนอกแล้วก็จะเป็นตัวเหล็กคานด้านใต้อยู่ตรงตัวใต้บันไดข้างตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มือเปิด4 บานครับก็จะเป็นแบบโครเมียมเบ้ารองมือเนี่ยจะเป็นตัวลายคาร์บอน Kevlar นะฮะก็เหมือนจะเป็นตัวของแต่งนะฮะแล้วก็มีโลโก้เขียนว่าไททันนะครับ Smart Entry ปุ่มเปิดโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วก็กระจกบังลมหน้ากระจกด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าตัวด้านหลังก็จะเป็นตัวกระจกเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการถอดกระจกนะฮะคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวซอกด้านในกันบ้าง ไอตัวเสา A เนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเราจะดูกันยังไงเราก็ดูในส่วนของตัวแถบด้านนี้นะครับเสา A ง่ายๆเลยถ้าเกิดเสา A มันมีการเปลี่ยนมาหรือว่ามีการทำมาใหม่เนี่ยรับรองนะฮะคุณจะใช้งานไปคุณคิดว่ามันกลับมาเป็นปกติแล้วไม่ใช่นะครับ balance ของตัวรถเสียหายแน่นอนอันนี้ในความคิดแนวของอันเองนะแต่พี่ๆท่านอื่นมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านใต้คลิปได้นะครับ มีเหตุผลหลายๆอย่างมีข้อมูลหลายๆอย่างถามว่าอันเคยเจอรถที่มันมีการประสบอุบัติเหตุมาไหมมี นะฮะอันเจอรถมาหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวอันค่อยไปเล่าให้ฟังในไลฟ์สดดีกว่าแล้วก็ตัวน็อตซ่องในข้างประตูนะครับก็ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีน็อตไม่เบี้ยวน็อตไม่ผิดรูปนะฮะเรียมอยู่คมครบจากโรงงานตัวรอยเม็ดอาร์คนี่สวยมากเลยนะฮะแล้วก็การเว้นระยะช่วงช่องไฟเนี่ยเห็นไหมครับมันสวยนะคือมันไม่แบบ จากตัวพวกแบบอย่างเครื่องจักรทำมาเนี่ยคือมันไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่าน่าเกลียดแต่มันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวประตูด้านหลังนะฮะความโค้งเว้าถือว่าชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวยางขอบประตูหรือว่าตัวยางกระดูกงูสวยงามนะฮะเห็นไหมครับไททันเนี่ยมันจะมีความโค้งเว้าของมันนิดนึงอยู่ตรงนี้เพราะว่าประตูหน้าเมื่อกี้ที่เราดูมามันก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คนะรถหนึ่งคันเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไหล่เป็นพันชิ้นแล้วก็ทั้งคันเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวน็อตที่ยึดเป็นตัวโครงสร้างซึ่งแบบนี้คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับถามว่าหนึ่งคันเราจะดูแค่ตัวเม็ดอาร์คหรือว่า เป็นหัวน็อตอย่างเดียวได้ไหมมันก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะนั้นอย่างตรงนี้นี่คือแบบ step คร่าวๆเลยที่พี่ๆทุกท่านควรที่ต้องทราบกันนะครับเพราะว่าอย่างในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยรถอย่างบางคันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้มาทั้งหมดถ้าเกิดอย่างตัวโครงสร้างเราจะดูยังไงให้มันชัดเจนเราก็ต้องดูตามอย่างพวกนี้นะฮะสวยเดิมหรือว่าคาดคะเนหรือว่ามีการเปรียบเทียบจากด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือแต่ทั้งหมดครับมันก็จะมีเป็นตามจุดรายละเอียดแบบแตกย่อยไม่ต้องห่วงนะฮะพี่ๆทุกท่านดูกันในคลิปเป็นแบบไหนมาดูรถตัวจริงที่ร้านตรงปกหมดทุกคันแน่นอนนะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะฮะเว้าตรงตัวเปิดฝาถังน้ำมันให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวล้อลายเดียวกันครับแล้วก็ตัวยางโอตานิเหมือนกัน ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัว dump นะครับถ้าเกิดอย่างรถตัวสูงเนี่ยแหนบจะอยู่บนเพลานะฮะแหนบจะอยู่บนเพลาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านท้ายอีกทีหนึ่งคราวนี้เรามาต่อกันเลยนะครับสติ๊กเกอร์ 4x4 นะแล้วก็ตัว diff lock อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time เหมือนเดิมนะเดี๋ยวตัวขับ4เราค่อยเข้าไปพูดด้านใน สำหรับตัวกระบะท้ายครับ มีความออกแบบมาให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะฮะถ้าเกิดถามว่าชุด part มันมีเยอะกว่านี้มันมีเยอะกว่านี้นะครับอย่างพวกแบบ LTD อะไรพวกนี้ก็มีนะตัวโคมไฟท้ายเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามเหมือนกับพวกแบบปาเจโร่สปอร์ตนะฮะแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไมเวค clean ดีเซลมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังไฟเบรกด้วย3นะฮะสปอยเลอร์แบบ ducktail หรือว่าตัวตูดเป็ดนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถกระบะนะฮะแล้วก็กันชนท้ายเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 4 จุดโอ้โหระบบ safety ในการขับขี่นี่ถือว่าเยอะมากมือใหม่หัดขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยถามว่าแบบนี้จะชนหรือเปล่าไม่ชนอยู่แล้วครับเรามีอาจจะมีความประมาทเลินเล่ออะไรอย่างพวกนี้บ้างหรือว่าเราเปลี่ยนเป็นมือใหม่อาจจะไม่ค่อยชินบ้างกล้องมองหลังก็มีเซ็นเซอร์ก็มีแต่ถ้าเกิดในอนาคตเราอาจจะขับชินแล้วเรารำคาญเสียงเซ็นเซอร์เราก็สามารถถอดเซ็นเซอร์ออกได้เพราะว่าตัวกล้องมองหลังมันมีติดกับตัวรถมาให้แล้ว เดี๋ยวต่อไปครับอันจะพาเข้าไปดูด้านในกันต่อไปครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับภายในเนี่ยโอ้โห ถือว่าเยอะแยะมากมายไปหมดแต่ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ใช้ตัวส่วนใดส่วนหนึ่งไหมมีอยู่แล้วครับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นภายในช่วงปัจจุบันตอนนี้หรือว่าในอนาคต หรือว่าจะเป็นในช่วงอนาคตเราก็มีสิทธิ์ได้ใช้แน่นอนนะครับคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็เก๊เก็บของนะฮะช่องตัวคอนโซลด้านหน้า1ช่องนะฮะช่องบนไม่มีนะครับ ส่วนสำหรับอย่างหน้ากากคอนโซลกลางก็ได้มีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะฮะจอตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ touch screen เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวเนี้ยลืมหยิบตัว map card มาหรือว่าตัว SD card มาต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับอันนี้อ่านขอโทษด้วยบางคันเราอาจจะไม่ได้ใส่ไว้เพราะว่ากันหายนะพูดกันแบบตรงๆเลยนะฮะกันหายนี่แหละเพราะว่าอย่างราคาตัว map card อันนึงเนี่ยอย่างที่อ่านบอกนะฮะ Fortuner เนี่ย 4,000 นะครับไม่น่าเชื่อนะไอตัวแผ่นเล็กๆแค่อันเดียวเนี่ยหายไปเนี่ยเสียหายหนักนะฮะไม่ใช่ว่าเสียหายแบบเล็กน้อยนะครับแต่คราวนี้อ่านจะเข้าไอ้นี่ให้ดูกล้องมองหลัง กล้องมองหลังเข้าได้ นี่นะฮะกล้องมองหลังนะครับเป็นกล้องมอง360องศานะรอบคันตอนนี้เรากำลังเปิดประตูไว้อยู่เห็นไหมครับประตูมันก็จะอ้าไว้แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวกล้องมองหลังเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวมุมสูงนะฮะชัดเจนนะครับกล้องมอง360องศารอบคันนะฮะถือว่าเฟี้ยวมากสำหรับตัวรถกระบะตัวสูง10ประตูนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแบบออโต้ Dual ไหม Dual Zone แน่นอนนะฮะเป็น Air Auto แบบ Dual Zone นะครับปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย แล้วก็ไฟผ่าหมากนะครับ ส่วนรอบด้านล่างครับมี 4 ปุ่มหลักๆ ด้วยกันในเรื่องตัวการใช้งาน อีก 2 ปุ่มเนี่ยจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน อีก 2 ปุ่มถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับแนว Adventure หรือว่า Off Road แบบเต็มระบบ ฝั่งทางด้านซ้ายมือครับ มีเป็นตัว Blind Spot Blind Spot ก็คือการแจ้งเตือนรถที่มีเวลามาแซงด้านข้างตัวรถ อันนี้คือ Blind Spot อันนี้คือ Blind Spot หรือว่าชื่อย่อเขาเรียกกันว่า BSM แล้วก็ตัวปุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว parking sensor นะฮะสามารถปิดเปิดการแจ้งเตือนได้ แล้วก็ถัดมาครับด้านขวามืออีก 2 ปุ่ม ก็จะมีเป็นตัว diff lock นะฮะตรงนี้ถือว่าสำคัญ diff lock ก็เหมือนกับพวกแบบโตต้าแหละครับง่ายๆเลย เป็นตัว diff lock ไฟฟ้า diff lock เนี่ยการใช้งานก็คือล็อกตายเลย ล็อกให้ล้อทั้ง 4 วงเนี่ยคือมันตายเลยล็อกให้ล้อมันมีความ ล็อกให้ล้อทั้ง 4 วงเนี่ยคือมันหมุนให้มันเร็วเท่ากันแค่นั้นนะฮะนี่คือความหมายของ diff lock แล้วก็ตัว auto start stop นะฮะช่วยประหยัดในเรื่องตัวการใช้พลังงานนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม ด้านล่างก็จะมีตัวช่องเสียบไฟ แล้วก็ USB นะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed นะครับ แต่ว่า shift lock เกียร์ยังไม่มีมาให้ พอเวลาที่เราจะเข้าตัวเกียร์ถอยเนี่ย เราต้องกดลง นะฮะ กดลงเหยียบคลัตช์กดลงและดันไปทางด้านซ้ายสุด มันก็จะมีเป็นตัวกล้องเกียร์ถอยขึ้นมา อันนี้คือเข้าเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มขับ2ขับ4จะอยู่ตรงตัวฐานคอนโซลกลางนะฮะ 4 low 4 high แล้วก็ 4 LLC นะครับ ใช้งานได้ตามปกติ ช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็ขับในพื้นที่นะฮะ หรือว่าพื้นผิวถนนที่มันมีความขรุขระนะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้เลย 2 โหมดด้วยกันช่วยลงทางลาดชันตรงตัว แล้วก็พวกแบบโหมดที่ ใช้กับถนนที่เป็นแบบผิวขรุขระหรือว่าถนนทางลูกรังนะฮะใช้งานได้เลย ส่วนสำหรับอย่างไฟหน้านะครับออโต้ได้แน่นอน ที่ปัดน้ำฝนออโต้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะฮะจะเป็นแบบ4ก้านทรงสปอร์ตนะครับโลโก้มิตซูก็จะเป็นแบบโครเมียม ฝั่งซ้ายมือนี่มัลติมีเดียหมดเลยนะครับ กดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นตัวจอ MID นะฮะเพราะว่าตัวจอ MID เนี่ยจะอยู่ตรงกลางมาตรวัดนะครับเป็นตัวจอสีนะครับ เลขไมล์น้ำมันนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวแบบอื่นก็ตาม แล้วก็ตัวความเร็วสูงสุดเนี่ยที่มันมีการใส่มาให้กับตัวเรือนไมล์นะฮะจะอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ 1,000 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบอะไรพวกนี้ดูได้จากตัวเรือนไมล์ตรงคอนโซลหน้าได้เลย แล้วก็ Engine Start นะครับ ตัว ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกันชนด้านหน้าก็มีมาให้เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องมองหน้ารถนะฮะ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์นะครับพี่ๆครับเซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้ามันจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนมาให้แล้วก็ไฟหน้าสามารถปรับได้4ระดับ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock เนี่ยเหมือนเดิมเป็นแบบ automatic นะฮะแล้วก็มองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่เราดูว่าเฮ้ยตัวรุ่นนี้แน่ใจว่ามันเป็น GT Premium อันแน่ใจดิครับเพราะว่าอะไรมันมีกล้องมอง360องศามาให้มือจับเสา A คู่หน้าเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าเป็นตัวเบาะหนังนะฮะแต่ฝั่งคนขับนี่จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็อีกหนึ่งจุด นั่นคือตัวแอร์ตอนหลังตรงนี้ โคตรเท่ เพราะว่าส่วนใหญ่ในแอร์ตอนหลังเราจะเห็นมันอยู่ตรงเก๊คอนโซลกลางถูกต้องใช่ไหมครับหรือว่าเก๊เก็บของตรงกลางอันนี้เนี่ยจะย้ายมาอยู่ตัวหลังคาด้านบนตรงนี้แล้ว แอร์ตอนที่2นะฮะ ถือว่าดีมากนะครับออปชั่นคือแม่งเหลือล้นเลยถ้าเกิดเราเจาะไปยัน DNA เนี่ยหรือสาธิตวิธีการใช้งานด้วย คลิปนี้เนี่ยมันจะมีความยาวประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะฮะนี่คือทั้งหมดของความน่าใช้ของไททันนะครับถามว่าเสียดายไหมในการออกไททันคันนี้สักคันหนึ่ง ไม่เสียดายครับแค่ได้ใช้งานแค่ได้ขับขี่แค่ได้เป็นเจ้าของโคตรคุ้มและราคาประหยัดกว่าแน่นอนเดี๋ยวอันจะไปสู่กันหน้ารถและรถ 40,000 เนี่ยรถจริงไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะรถน่าใช้ของเดือนกรกฎาคมนะฮะเจ้าไททันคันนี้นี่เองนะครับพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดน้องๆท่านใดสนใจอยากได้4ประตูใช้งานสักคันหนึ่งและออกรถเป็นคันแรกนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นตัวออปชั่นไม่ว่าจะเป็นตัวระบบความปลอดภัยหรือว่าตัวรถโครงสร้างใหญ่แบบนี้น่าใช้กับในทุกๆเพศในทุกๆวัยหรือในทุกๆระดับแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยคันนี้อาจจะตั้งราคาขายไว้นะฮะอยู่ที่ 799,000 บาทอันย้ำนะครับ 799,000 บาทแต่อย่างอันที่บอกหน้าคลิปเป็นต้นไปนะฮะว่าใครดูคลิปนี้มาอันลดให้ 40,000 นะฮะก็จะเหลืออยู่ที่ 759,000 บาทย้ำนะครับว่า 759,000 ราคานี้เด็ดดวงแน่นอนสายจวดสายซิ่งสายขับสี่ไม่ควรพลาด Mitsubishi Triton คันนี้ใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถหรือเอกสารในการออกรถเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้เลยฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ